ในดินแดนอันเงียบสงบที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรมืด ซึ่งถูกปกครองด้วยความสมดุลระหว่างแสงและความมืดมีตำนานเล่าว่า ผู้พิทักษ์แห่งเงา เป็นผู้ที่สามารถควบคุมพลังของเงาได้ตามใจชอบ แต่เมื่อหลายร้อยปีก่อนผู้พิทักษ์แห่งเงาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งให้อาณาจักรอยู่ในสภาวะเปราะบาง ตัวเอกของเรื่องคือเลโอ ชายหนุ่มที่เกิดมาพร้อมความสามารถแปลกประหลาด ที่ไม่มีใครเข้าใจได้เขาสามารถสื่อสารกับเงาได้แม้ว่าจะเป็นเพียงความสามารถเล็กๆ น้อยๆ แต่เลโอมักจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นที่รอคอยการตื่นขึ้น วันหนึ่งในขณะที่เลโอกำลังใช้ชีวิตอย่างปกติในหมู่บ้านเล็กๆ เขาก็เห็นปรากฏการณ์แปลกประหลาด เงาของสิ่งต่างๆ รอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวเองเงาเหล่านั้น ไม่ใช่เงาปกติแต่มันมีชีวิตของตัวเองและเริ่มกระซิบเตือนบางสิ่ง การกลับมาของเจ้า มันใกล้จะถึงแล้ว เงากล่าวในเสียงกระซิบที่เลโอได้ยินเพียงคนเดียว เลโอรู้สึกได้ถึงความไม่ปกติที่เริ่มครอบงำหมู่บ้านเงาเหล่านั้น ไม่เพียงแต่เคลื่อนไหว แต่เริ่มทำสิ่งที่ผิดปกติอย่างมาก มีข่าวลือว่าคนในหมู่บ้านได้เห็นเงาโจมตีผู้คนเงากลับกลายเป็นศัตรูแทนที่จะเป็นเพียงเงาปกติ ข้าต้องหาคำตอบ เลโอตัดสินใจออกเดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพลังของเงาและการกลับมาของพลังโบราณนี้ เลโอจะต้องค้นพบความลับของเงาและเผชิญหน้ากับพลังที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาเคยคาดคิด หลังจากเห็นปรากฏการณ์ประหลาดที่เงาเริ่มเคลื่อนไหวอย่างไม่ธรรมชาติเลโอตัดสินใจที่จะออกเดินทางจากหมู่บ้าน เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับพลังในโลกนี้ และเขาต้องหาคำตอบ แต่ในขณะที่เขาออกเดินทางเขาก็สังเกตเห็นว่าเงาเหล่านั้นไม่ได้หายไปกลับดูเหมือน มันกำลังตามเขาไปทุกหนทุกแห่ง ทุกที่ที่เลโอเดินทางไปเงาเหล่านั้นก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลาบางครั้งมันจะกระซิบเตือนบางครั้งก็เพียงแค่เคลื่อนไหวตามเขาอย่างเงียบๆเลโอเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่แปลกประหลาดระหว่างตัวเขาและเงาเหล่านั้น คืนหนึ่งขณะที่เขาหยุดพักในป่าเงียบสงบเลโอก็เห็นเงารูปร่างคนปรากฏขึ้นตรงหน้าเขามันไม่ได้เป็นเพียงเงาธรรมดา แต่มันมีรูปร่างและเคลื่อนไหวได้ราวกับมีชีวิตจริงเงานั้นก้าวออกมาจากเงาของต้นไม้และยืนอยู่ต่อหน้าเลโอ ข้าคือผู้ที่รอคอยเจ้า เงานั้นพูดด้วยเสียงลึกลับและเยือกเย็น เลโอรู้สึกถึงความกลัวและความสงสัย เจ้าเป็นใคร เขาถาม ข้าคือเงาที่ถูกผูกมัดกับเจ้ามานาน เจ้าคือผู้ที่จะฟื้นฟูสมดุลระหว่างแสงและเงา เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งเงา เงานั้นตอบ เลโอไม่เข้าใจสิ่งที่เงาพูด แต่เขารู้สึกถึงความสำคัญของคำพูดนั้น ผู้พิทักษ์แห่งเงา ข้าคือผู้พิทักษ์อย่างนั้นหรือ ใช่แต่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังนี้หากไม่เช่นนั้น เงาจะกลายเป็นสิ่งที่กลืนกินเจ้าและทุกสิ่งรอบตัว เงานั้นเตือน เลโอรู้ว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาต้องหาทางควบคุมพลังนี้ และค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาตัดสินใจเดินทางต่อไปยังเมืองหลวงเพื่อหาคำตอบ การเดินทางของเลโอเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับพลังแห่งเงาเริ่มต้นขึ้น แต่เงาที่ตามเขามาอาจเป็นทั้งเพื่อนและศัตรู หลังจากการเผชิญหน้ากับเงาลึกลับในป่าเลโอรู้ดีว่า เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจออกเดินทางสู่เมืองหลวง เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพลังของเขา และความจริงเกี่ยวกับตำนานของผู้พิทักษ์แห่งเงา ในขณะที่เลโอเดินทางไปตามเส้นทางที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวชอุ่ม เขารู้สึกได้ถึงเงาที่คอยติดตามเขาอยู่ทุกย่างก้าวเงาเหล่านั้น ไม่เคยหายไปบางครั้งมันก็ดูเป็นมิตรแต่บางครั้งมันก็ดูเหมือนมีความลึกลับและอันตราย ระหว่างทางเลโอได้พบกับอิซาเบลหญิงสาวผู้เชี่ยวชาญในวิชาเวทมนต์ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับพลังที่เกี่ยวข้องกับเงา เมื่ออิซาเบลเห็นเลโอครั้งแรกเธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างในตัวเขา และรู้ว่าการปรากฏตัวของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ข้ารู้ว่าเจ้ามีบางสิ่งที่พิเศษ อิซาเบลกล่าว เจ้ามีพลังที่เชื่อมโยงกับเงา และมันไม่ใช่พลังธรรมดา เลโอรู้สึกแปลกใจแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เจ้ารู้เรื่องพลังของข้าอย่างนั้นหรือ อิซาเบลพยักหน้า ข้าได้ยินตำนานของผู้พิทักษ์แห่งเงามานานแล้ว ข้าเชื่อว่าเจ้าอาจจะเป็นผู้สืบทอดตำนานนั้น แต่การที่จะควบคุมพลังนี้ได้ เจ้าต้องเรียนรู้วิธีทำให้สมดุล ทั้งสองตัดสินใจเดินทางไปด้วยกัน เพื่อค้นหาความลับที่เกี่ยวข้องกับเงา และปกป้องอาณาจักรจากเงาที่กำลังคุกคามพวกเขามุ่งหน้าสู่เมืองหลวง ซึ่งเป็นที่ที่เลโอหวังว่าจะได้คำตอบเกี่ยวกับพลังของเขา แต่ระหว่างการเดินทางเงาที่คอยติดตามพวกเขาก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวผิดปกติบางครั้ง มันพยายามก่อกวนบางครั้ง มันส่งสัญญาณเตือนราวกับว่ามีบางอย่างที่ใหญ่กว่ากำลังใกล้เข้ามา เราต้องระวัง อิซาเบลกล่าว พลังแห่งเงาไม่ใช่สิ่งที่สามารถควบคุมได้ง่ายๆ มันมีความลึกซึ้งและอันตรายหากเจ้าไม่เรียนรู้ที่จะควบคุมมัน เงาอาจจะกลืนกินเจ้า เลโอตระหนักดีว่าเขาต้องเร่งรีบหาคำตอบก่อนที่พลังแห่งเงาจะกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ การเดินทางสู่เมืองหลวงเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความลับที่รอคอยการเปิดเผย และเงาที่คอยเฝ้าติดตามพวกเขาตลอดเวลา การเดินทางของเลโอและอิซาเบลผ่านป่าเขียวขจีเต็มไปด้วยความกดดันจากเงาลึกลับที่คอยติดตามพวกเขาเงาเหล่านั้นดูเหมือนจะคอยเฝ้าดูและบางครั้งก็เหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่างแต่เลโอไม่สามารถเข้าใจได้ ขณะที่พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าอิซาเบลก็เริ่มรับรู้ถึงบางสิ่งผิดปกติ พลังของเงาที่อยู่รอบตัวเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นข้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่เราต้องระวัง เธอกล่าวขณะใช้คทาเรืองแสงอ่อนของเธอ เพื่อป้องกันเงาที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างไม่เป็นมิตร ในขณะที่พวกเขายังคงเดินต่อไปลมเย็นๆพัดผ่านทิวไม้เงาก็เริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้นเหมือนกับว่ามันกำลังพยายามจะพูดหรือเตือนบางสิ่งทันใดนั้นเสียงกระซิบจากเงาก็ดังขึ้นมาในอากาศ เสียงนั้นไม่ใช่เพียงแค่ลมแต่เหมือนเป็นคำเตือน เจ้าถูกเลือกแล้ว ผู้พิทักษ์แห่งเงา เสียงนั้นพูดอย่างชัดเจน เลโอหยุดเดินหันไปมองรอบๆด้วยความตื่นตระหนก เสียงนั้น ข้าได้ยินอีกแล้ว มันบอกว่าข้าถูกเลือก อิซาเบลมองไปรอบๆด้วยความระมัดระวัง พลังนี้กำลังพยายามสื่อสารกับเจ้า มันต้องการบางอย่างจากเจ้า เลโอรู้สึกถึงความตึงเครียดในตัวเขา แต่ก็รู้ดีว่าหนีจากพลังนี้ไปไม่ได้ ข้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน หรือไม่ก็ข้าจะถูกกลืนกิน เมื่อทั้งสองเดินไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดของป่าพวกเขาพบกับซากปรักหักพังโบราณที่ถูกทิ้งร้างกลางป่าเงา ที่เคยคอยตามพวกเขามาตลอดทางก็เริ่มหยุดเคลื่อนไหวมันราวกับว่า พวกมันรอคอยอะไรบางอย่างที่ซากปรักหักพังแห่งนี้ ข้ารู้สึกว่าที่นี่คือสถานที่สำคัญสำหรับเจ้า อิซาเบลพูดพลางมองไปยังซากโบราณ มันอาจจะเป็นที่ที่เงาต้องการให้เจ้ามา เลโอเดินเข้าไปใกล้ซากโบราณ และเมื่อเขาเข้าไปใกล้มากพอพื้นดินก็เริ่มสั่นเล็กน้อยเงาที่ล้อมรอบเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นภัยคุกคามแต่กลับรวมตัวกัน เพื่อสร้างสัญลักษณ์บางอย่างบนพื้นดิน ข้าไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร แต่ข้ารู้ว่ามันคือสัญญาณที่พวกมันพยายามสื่อเลโอกล่าว การค้นพบครั้งใหญ่อาจกำลังรออยู่ในซากปรักหักพังแห่งนี้ แต่เลโอต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงกับพลังแห่งเงาให้ได้ก่อนที่มันจะกลืนกินเขา ขณะที่เลโอมองดูสัญลักษณ์ที่เงาสร้างขึ้นบนพื้นเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ส่งผ่านเข้ามาในจิตใจของเขา มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความเชื่อมโยงที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เขาเอื้อมมือไปแตะสัญลักษณ์นั้น เมื่อปลายนิ้วสัมผัสพื้นดินเงาทั้งหมดที่เคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขาก็หยุดนิ่งและเกิดแสงสว่างเรืองขึ้นจากสัญลักษณ์ นี่มันอะไรกัน เลโอถามเสียงแผ่วขณะที่เขารู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลผ่านร่างของเขา อิซาเบลยืนอยู่ข้างๆด้วยความระมัดระวัง ข้าไม่แน่ใจ แต่มันดูเหมือนว่าพลังนี้กำลังตอบสนองต่อเจ้า ทันใดนั้นเองภาพบางอย่างก็ปรากฏขึ้นในหัวของเลโอ มันเป็นภาพของสถานที่หนึ่ง สถานที่ที่มีวิหารโบราณซ่อนอยู่ท่ามกลางเงาลึกภาพเหล่านั้นบอกเป็นในว่าเขาต้องไปที่นั่น มันเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับอดีตของผู้พิทักษ์แห่งเงา ข้าเห็นบางอย่าง เลโอบอกกับอิซาเบล ข้าต้องไปยังสถานที่หนึ่งวิหารที่ซ่อนอยู่ ข้ารู้สึกว่ามันคือที่ที่คำตอบทั้งหมดจะถูกเปิดเผย อิซาเบลพยักหน้า ข้าจะไปกับเจ้า สถานที่นี้อาจจะอันตราย แต่ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการคำตอบ ขณะที่พวกเขาออกเดินทางต่อไปเงารอบตัวพวก เขาก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดูเหมือนจะเป็นมิตรและคอยปกป้องพวกเขาเงาเหล่านั้นนำทางพวกเขาไปสู่เส้นทางที่ถูกปิดบังอยู่ในป่าลึก ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้วิหารที่เลโอเห็นในนิมิต เมื่อพวกเขามาถึงวิหารโบราณเงาที่คอยนำทางพวกเขาหยุดนิ่งราวกับว่า พวกมันรอคอยให้เลโอเข้าไป นี่แหละคือสถานที่ที่พลังของข้าเริ่มต้น เลโอกล่าวพร้อมกับก้าวไปยังประตูวิหาร อิซาเบลรู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงรอบๆตัวเธอ ข้ารู้สึกว่าที่นี่มีพลังโบราณที่แข็งแกร่งมาก เจ้าต้องระวัง เมื่อเลโอเปิดประตูวิหารออกสิ่งที่อยู่ภายในไม่ใช่ความมืด แต่เป็นความสว่างอ่อนๆ ที่ทำให้เห็นทางเดินลึกลับภายในวิหารเงาที่เคยคอยตามติด เขามาตลอดกลับถอยห่างออกไปเหมือนว่า พวกมันไม่สามารถเข้าสู่สถานที่นี้ได้ ที่นี่คือสถานที่ที่ข้าจะได้รู้ความจริง เลโอกล่าวก่อนที่จะก้าวเข้าไปข้างใน การค้นพบความจริงเกี่ยวกับพลังแห่งเงาและอดีตของผู้พิทักษ์แห่งเงา กำลังรออยู่ภายในวิหารโบราณนี้ แต่เลโอต้องเผชิญกับความลับที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เขารู้จัก เมื่อเลโอก้าวผ่านประตูวิหารโบราณ เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันลึกลับที่ห้อมล้อมอยู่รอบตัววิหารนี้ ไม่เหมือนกับที่เขาคิดไว้มันไม่ได้เต็มไปด้วยความมืดมิด แต่มันกลับส่องสว่างด้วยแสงอ่อนๆที่มาจากกำแพงและพื้นทุกที่ที่เขาเดินไปเงาที่ตามเขามาตลอด ไม่สามารถเข้าไปในวิหารนี้ได้ราวกับว่าที่นี่เป็นเขตต้องห้ามของเงา อิซาเบลเดินตามหลังเลโอเธอสังเกตเห็นสัญลักษณ์ที่ถูกสลักไว้บนกำแพงสัญลักษณ์เหล่านั้น เป็นเครื่องหมายของผู้พิทักษ์แห่งเงาและแสง เป็นสัญลักษณ์ของการสมดุลระหว่างสองพลังที่ขัดแย้งกัน ที่นี่เป็นที่ที่พลังของเจ้าเริ่มต้น อิซาเบลกล่าว เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้รักษาสมดุลนี้ เลโอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนเขามาถึงห้องโถงใหญ่กลางวิหารที่นี่ มีแท่นหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และบนแท่นนั้นมีกระจกบานหนึ่งที่สะท้อนแสงจากแสงที่ล้อมรอบมันไม่ได้สะท้อนภาพของเลโอ แต่สะท้อนภาพของเงาที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเขา ข้าเห็นบางสิ่ง เลโอกล่าวขณะจ้องมองกระจก นี่คือพลังที่ข้าไม่เคยรู้มาก่อน ทันใดนั้นเสียงลึกลับดังขึ้นจากเงามืดในห้อง เจ้าได้เดินทางมาไกลเพื่อมาถึงที่นี่ผู้พิทักษ์แห่งเงา แต่เจ้าต้องเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงของเจ้าเองหากเจ้าต้องการควบคุมพลังนี้ เลโอหันไปมองรอบๆ แต่ไม่พบใคร เสียงนั่นมาจากไหน เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับเงาในจิตใจของเจ้า เสียงนั้นตอบ นี่คือการทดสอบสุดท้ายหากเจ้าไม่สามารถรับรู้และยอมรับเงาในตัวเจ้าได้เงาจะกลืนกินทุกสิ่งที่เจ้าเป็น ทันใดนั้นเงาของเลโอที่สะท้อนในกระจกเริ่มเคลื่อนไหว มันกลายเป็นเงารูปร่างเหมือนกับเขา แต่เต็มไปด้วยพลังมืดและความลึกลับมันก้าวออกมาจากกระจก และยืนเผชิญหน้ากับเลโอ ข้าคือเงาของเจ้าข้าคือด้านที่เจ้าพยายามหลีกเลี่ยงข้า คือความกลัวความสงสัย และความมืดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเจ้า เลโอรู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองเพื่อผ่านการทดสอบนี้ เขารวบรวมความกล้าและเตรียมใจ ข้าจะไม่หนีอีกต่อไป ข้าจะยอมรับเงานี้เป็นส่วนหนึ่งของข้า การต่อสู้ทางจิตใจเริ่มต้นขึ้นเงาที่เขาต้องเผชิญหน้าไม่ใช่ศัตรูที่ต้องทำลาย แต่เป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ การทดสอบในวิหารโบราณเริ่มต้นขึ้นเลโอต้องเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองและค้นพบความจริงเกี่ยวกับพลังของเขาหากเขาต้องการเป็นผู้พิทักษ์แห่งเงาที่แท้จริง การเผชิญหน้ากับเงาที่ปรากฏออกมาจากกระจก ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเลโอแม้ว่ามันจะเป็นภาพสะท้อนของตัวเขาเอง แต่มันกลับดูน่ากลัวเต็มไปด้วยความมืด และพลังลึกลับที่ยากจะคาดเดาเงาที่ก้าวออกมาจากกระจกนั้น พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นและกดดัน เจ้าคิดว่าจะปฏิเสธข้าไปได้อีกนานแค่ไหน ข้าคือส่วนหนึ่งของเจ้าเงากล่าว เลโอมองดูเงานั้นด้วยความกังวล แต่ภายในใจก็รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่การต่อสู้ เพื่อเอาชนะแต่เป็นการยอมรับความจริง ข้ารู้ว่าข้าไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้ เลโอพูดอย่างมั่นใจ ข้าเคยหนีจากเงาในตัวข้า แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าต้องยอมรับมัน ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งเงา เมื่อเลโอพูดคำเหล่านั้น เงาที่เคยมีพลังมืดกลับเริ่มเปลี่ยนไปมันไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไปแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาเองเงากลับเข้ารวมกับร่างของเลโอทำให้เขารู้สึกถึงพลังที่มากขึ้น แต่พลังนั้นกลับสมดุลและมั่นคงกว่าที่เคยเป็น อิซาเบลที่ยืนมองอยู่ด้านหลังยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เจ้าทำได้แล้ว เจ้าสามารถรวมพลังแห่งแสงและเงาได้อย่างสมดุล เลโอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง พลังแห่งเงาที่เขาเคยกลัวตอนนี้ กลายเป็นพลังที่เขาสามารถควบคุมและใช้เพื่อปกป้องผู้คนได้ ทันใดนั้นแสงสว่างที่ล้อมรอบวิหารเริ่มจางลงพลังของวิหารที่เคยปกป้องความลับนี้มาเนิ่นนานก็เริ่มสลายไปมันเป็นสัญญาณว่าเลโอได้ผ่านการทดสอบสำคัญแล้ว ข้าพร้อมแล้วที่จะรับบทบาทของผู้พิทักษ์แห่งเงา เลโอกล่าวด้วยความมุ่งมั่น แต่ในขณะที่พวกเขาออกจากวิหารเสียงกึกก้องจากใต้พื้นดินก็ดังขึ้นแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนมันไม่ใช่สัญญาณของความสำเร็จ แต่เป็นสัญญาณของบางสิ่งที่รอคอยอยู่ใต้ดินพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เลโอคาดคิด ข้าคิดว่าการทดสอบยังไม่จบ อิซาเบลกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม พลังที่แท้จริงอาจยังคงถูกปิดผนึกอยู่ใต้พื้นดินนี้ เลโอพยักหน้า ข้าต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง พลังที่ซ่อนอยู่ใต้ดินกำลังถูกปลดปล่อยการทดสอบของเลโอยังไม่จบสิ้น เขาต้องเตรียมตัวเผชิญหน้ากับพลังที่แท้จริงที่ถูกซ่อนอยู่ในวิหารนี้ แผ่นดินใต้เท้าของเลโอและอิซาเบลสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังที่ถูกกักขังมานานใต้พื้นดิน เริ่มปลดปล่อยออกมาแสงเรืองรองจากรอยแยก บนพื้นส่องสว่างขึ้นราวกับพลังบางอย่างที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลนับพันปี นี่ไม่ใช่แค่การทดสอบ แต่เป็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในวิหารนี้ อิซาเบลพูดด้วยความกังวลขณะที่เธอพยายามรักษาสมดุลในขณะที่พื้นดินสั่นไหว เลโอรู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงรอบตัว พลังนี้ไม่ใช่แค่พลังแห่งเงา แต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันเป็นพลังแห่งการสร้างและการทำลายล้างที่ผสานกันอย่างสมดุลราวกับว่าที่นี่คือแหล่งกำเนิดพลังที่เขาไม่เคยเข้าใจ ข้ารู้สึกได้ว่ามีพลังบางอย่างกำลังเรียกข้า เลโอกล่าวขณะมองไปยังแสงที่ส่องออกมาจากใต้พื้นดิน ข้าต้องควบคุมพลังนี้ก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่ง อิซาเบลเตือนเขาด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เจ้าต้องระวังพลังนี้อาจเกินกว่าที่เจ้าคิดหากเจ้าควบคุมไม่ได้ มันอาจจะทำลายล้างทุกสิ่งในอาณาจักร เลโอตัดสินใจยืนเผชิญหน้ากับพลังที่กำลังตื่นขึ้น เขารู้ว่าเขาไม่มีทางหนีและต้องยอมรับพลังนี้เป็นส่วนหนึ่งของเขาแสงที่ส่องมาจากรอยแยกบนพื้นดินเริ่มก่อตัวขึ้นกลายเป็นพลังงานรูปทรงกลมพลังนั้นสั่นไหวด้วยความรุนแรงและส่งคลื่นพลังออกไปทั่วทั้งวิหาร ข้าต้องใช้พลังของผู้พิทักษ์แห่งเงาเพื่อสมดุลพลังนี้ เลโอพูดขณะรวบรวมพลังเงาที่เขาเพิ่งได้เรียนรู้จากการเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง พลังงานในรูปทรงกลมเริ่มปล่อยพลังออกมามากขึ้นสายฟ้า พุ่งออกมาจากรอยแยก และแสงสว่างที่เต็มไปด้วยความมืดมิด ก็ปะทะกันกลางอากาศเลโอรู้ว่า เขาต้องใช้พลังทั้งหมดของเขาในการรักษาสมดุลระหว่างแสงและเงา การต่อสู้ภายในตัวของเลโอเริ่มต้นขึ้น เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่พลังมหาศาลนี้ส่งมาที่ตัวเขา แต่เขาก็ไม่สามารถถอยหลังได้อีกต่อไป ข้าจะไม่ปล่อยให้พลังนี้ทำลายล้างข้าจะควบคุมมัน เลโอพูดอย่างหนักแน่น ขณะที่เขาส่งพลังเงาของตัวเองไปเพื่อสมดุลพลังงานที่ตื่นขึ้น วิหารที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงค่อยๆสงบลงพลังที่เคยบ้าคลั่งเริ่มสงบลง และเข้ามาสู่สมดุลเลโอ สามารถควบคุมพลังนั้นได้ในที่สุด ข้าได้ทำสำเร็จแล้ว เลโอกล่าวด้วยความเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าได้รักษาสมดุลแห่งแสงและเงา เลโอได้ผ่านการทดสอบครั้งใหญ่ในการควบคุมพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาก็รู้ว่าการผจญภัยของเขายังไม่สิ้นสุด เขาต้องปกป้องพลังนี้ และรักษาสมดุลระหว่างแสงและเงาต่อไป หลังจากที่เลโอสามารถควบคุมพลังอันมหาศาลของแสงและเงาภายในวิหารโบราณได้สำเร็จความสงบสุขที่ดูเหมือนจะกลับคืนมาแต่แล้วทันใดนั้นอิซาเบลก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติเงาที่ค่อยๆเคลื่อนตัวจากมุมมืดของวิหาร ไม่ใช่แค่เงาธรรมดา แต่มันคือศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ เลโอระวัง อิซาเบลตะโกนขณะที่เงามืดก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างมนุษย์เงาเหล่านั้นมีพลังที่ไม่ธรรมดาและเต็มไปด้วยความมืดมิดที่น่ากลัว ข้าเคยคิดว่าข้าควบคุมพลังนี้ได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่ายังมีอะไรที่ข้าคาดไม่ถึง เลโอพูดด้วยความกังวลขณะที่เขาเตรียมรับมือกับศัตรูที่กำลังคืบคลานเข้ามา ศัตรูเหล่านี้คือผู้ควบคุมเงากลุ่มนักรบลึกลับที่แฝงตัวอยู่ในเงามืดมานานหลายศตวรรษ พวกเขาต้องการพลังของเลโอ เพื่อสร้างความสมดุลในแบบของพวกเขาเอง โดยการทำให้เงากลายเป็นสิ่งที่ครอบครองอาณาจักร เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งเงา แต่เจ้าก็เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับพวกเราเท่านั้น หนึ่งในผู้ควบคุมเงาพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น เจ้าอาจจะคิดว่าควบคุมเงาได้แต่แท้จริงแล้วพวกเราเท่านั้นที่เป็นผู้ควบคุม เลโอรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้พลังของเขาเพื่อควบคุมแสงและเงาเท่านั้น แต่เขาต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ควบคุมเงาที่มีพลังที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน การต่อสู้ในวิหารเริ่มต้นขึ้นเงาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้าจู่โจมเลโอและอิซาเบลเลโอใช้พลังแห่งเงาที่เขาเพิ่งได้เรียนรู้เพื่อป้องกันการโจมตีแต่พลังของศัตรูก็มีความเชี่ยวชาญไม่แพ้กัน เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะสมดุลพลังทั้งสองด้านมิฉะนั้นเงาจะกลืนกินเจ้าอิซาเบลเตือน เลโอใช้พลังของแสงและเงาผสานกันอย่างสมดุล พลังแห่งแสงพุ่งออกจากมือเขา เพื่อป้องกันการโจมตีขณะที่เงาที่เขาควบคุมได้กลายเป็นกำแพงป้องกันรอบตัว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่เลโอรู้ว่าเขาต้องใช้พลังของเขาอย่างชาญฉลาดไม่เพียงแค่เพื่อป้องกันตัวเอง แต่เพื่อยุติการต่อสู้และรักษาสมดุลที่แท้จริง ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าทำลายสมดุลนี้ เลโอตะโกนพร้อมกับรวบรวมพลังครั้งสุดท้ายและปล่อยพลังแห่งแสงและเงาออกมาอย่างมหาศาล พลังนั้นกวาดล้างเงาศัตรูที่ล้อมรอบพวกเขา และในที่สุดศัตรูผู้ควบคุมเงาก็ถูกขับไล่กลับสู่ความมืดมิดที่พวกเขามาจาก แม้เลโอจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้แต่เขารู้ดีว่าภารกิจของเขายังไม่สิ้นสุดศัตรูยังคงรออยู่ในเงามืด และเขาต้องปกป้องสมดุลของพลังต่อไป หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดกับกลุ่มผู้ควบคุมเงาในวิหารโบราณเลโอและอิซาเบล เริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังที่ไหลผ่านสถานที่นี้ พลังของแสงและเงาที่เคยสั่นคลอนกลับมาสงบลงและวิหารก็หยุดสั่นสะเทือน เลโอหายใจลึกมองไปยังแสงและเงาที่หมุนวนรอบตัวเขาเขารู้ว่าความสมดุลที่เขาพยายามรักษาได้กลับคืนมาแล้ว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าต้นกำเนิดของพลังที่แท้จริงในวิหารนี้ การต่อสู้ยังไม่จบ เลโอกล่าวด้วยความตั้งใจ พลังที่แท้จริงของที่นี่กำลังรอเราอยู่มันคือสิ่งที่ควบคุมทั้งแสงและเงา อิซาเบลพยักหน้า เจ้าได้เรียนรู้วิธีรักษาสมดุลของแสงและเงาแล้ว แต่เจ้าต้องใช้พลังนี้เพื่อหยุดยั้งภัยที่กำลังมา ทั้งสองเดินเข้าไปยังห้องลับที่อยู่ลึกที่สุดในวิหารภายในห้องนี้ พวกเขาพบแท่นบูชาโบราณที่ตั้งอยู่กลางห้องที่นั่น มีก้อนพลังงานบริสุทธิ์ที่หมุนวนด้วยพลังของแสงและเงาพลังงานนี้ เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักร นี่คือพลังที่ควบคุมทุกอย่าง อิซาเบลกล่าว มันเป็นพลังที่ทั้งสร้างและทำลาย แต่ถ้าหากไม่มีใครรักษาสมดุลนี้ ไว้พลังนั้นจะทำลายล้างทุกสิ่ง เลโอยืนอยู่หน้าแท่นบูชาพลังที่ส่งออกมาจากก้อนพลังงานนั้น เต็มไปด้วยความกดดันและท้าทาย เขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับพลังนี้ จะควบคุมมันอย่างไรให้สมดุลกันทั้งแสงและเงา ข้ารู้ว่าหนทางเดียวที่จะหยุดยั้งมันได้คือการรวมพลังทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน เลโอกล่าวด้วยความตั้งใจ เลโอยกมือขึ้นและเริ่มใช้พลังแห่งแสงและเงาของเขา เพื่อเข้าควบคุมก้อนพลังงานนั้นแสงและเงาที่หมุนวนอยู่รอบตัวเขาเริ่มกลายเป็นหนึ่งเดียวพลังนั้นไม่ได้ทำลายล้างอีกต่อไป แต่มันกลับสมดุลและสงบลง ในที่สุดเลโอสามารถรวมพลังทั้งสองด้านได้สำเร็จ พลังที่เคยควบคุมไม่ได้กลับกลายเป็นพลังที่สมดุลและมั่นคง เจ้าทำได้แล้ว อิซาเบลพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งแสงและเงาอย่างแท้จริง เลโอรู้สึกถึงความสงบในจิตใจของเขา พลังที่เขาได้รับไม่ใช่แค่ เพื่อการทำลายหรือการควบคุม แต่เพื่อการรักษาสมดุลและปกป้องทุกสิ่ง เลโอได้สำเร็จภารกิจในการรักษาสมดุลแห่งพลังของแสงและเงา และจากนี้ไปเขาจะเป็นผู้พิทักษ์ที่ปกป้องอาณาจักร และความสมดุลของพลังตลอดไป